โอเคครับประมาณนั้น
วางแล้วก็
โอเคนะครับ
คนฝา
ที่เหลือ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 
มันจะเห็น
ที่เหลือ
ผ่านปาดปากแล้วก็ปืดเลย
ใช่
ตวัดเอาลิ้น
เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเห็นความเหนียวหนืดของมันทีนี้เนี่ยต้องทำให้มันละลายก่อน นะครับซึ่ง ปกติจะใช้ไม้พาย
ไม่มี
วันนี้ไม่มี รู้ว่าทำ
ปกติเราใช้ไม้พายไงฮะแต่ว่ามันไม้พายไม่มีนะไม่มี สิ่งที่เราทำอยู่ประจำก็คือว่าเราจะใช้
มือ
มือของเราเนี่ยนะ พี่พันคงไม่ให้ผมทำเองใช่ไหม โอเคชีวิตดีขึ้นไหมฮะ
ชิมดิชิม
ยังไม่หมดยังไม่หมด ที่ก้นมันก้น
โอ้มันก้นจากจาน
ใช่ใช่ ถือว่าเข้มมากนะเพราะว่าถังเล็กแค่เดียว แต่ว่าแบบนี้คือเราสามารถไปเทใส่ถังใหญ่ขยายเพิ่มเยอะๆได้ โอเคนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยหัวเชื้อครับ พี่พันก็เทลงไปอีกครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันครับ
อันที่ชิมต้องเติมอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวตามเติมด้วยปลาร้านี่เนี่ย
ใส่เส้นด้วยใส่เส้นด้วย
เยอะไหมคะอาจารย์
ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวก็เรียนค่อยๆเท อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
หอม
โอเคครับ
มันหอมนะ
กินเริ่มแปลกแล้วพี่
ปรากฏว่าเป็นลมมันทั้งห้องแล้วนะ
ไอ้ตัวจุลินทรีย์นี่อาจารย์ทำเองหรือ
ตัวนี้ผมจะมีแหล่งอยู่ที่ใกล้ๆบ้านเขาทำตรงนี้โดยเฉพาะ โอเคครับ เสร็จแล้วก็พี่ฟันก็ ผลไม้ใส่ได้เลยครับ ใส่กากน้ำตาลใส่หัวเชื้อแล้วก็ตามด้วยเศษผักผลไม้ที่เรามีนะครับ
ไม่จำเป็นต้องสับปะรดนะครับ
กล้วยหอมอะไรก็ได้
ได้หมดครับได้หมดครับ เศษผักที่มันเหลือถ้าเทียบกันระหว่างผลไม้กับเศษผักเศษผักจะเหม็นกว่า เศษผักจะเหม็น กลิ่นแรงกว่าถ้าเป็นผลไม้จะดี นะผลไม้มีสมบัติในการช่วยชำระล้างได้ดีนะโดยเฉพาะผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเปลือกสับปะรดนะครับแล้วก็เปลือกส้มที่เขาคั้นน้ำขายครับ จะกินก็ไม่ว่าอะไรพี่พันธุ์ไม่ต้องเสียดายขยักขย่อนอยู่แล้วนะ
แย่งจุลินทรีย์
โอเคนะครับขอบคุณพี่พันธุ์มาก
คนจนเป็นสีเดียวเลย
นะครับ โอเคครับพี่พันธุ์ วางไว้ก่อนนะฮะวางครับเดี๋ยวให้เก็บทีเดียวเนาะโอเคครับ ขอบคุณครับผมไม่พี่พันธุ์คุณด้วยนะครับผม.